สวัสดีค่ะ น้องโมนาเอง วันนี้น้องโมนาก็ชวนกินอาหารเช้าเหมือนเดิม อาหารเช้าวันนี้เพิ่มเป็นสองชิ้นแล้วนะ สองชิ้นแล้วนะ แต่ก็ยังอยากกินกล้วย อยากกินกล้วยด้วย ขนมปังสอง หนึ่งชิ้น <laughs> แบ่งเป็นสองเสี้ยว ก็กาแฟอีกแก้วหนึ่ง วันนี้ไม่ไหวน้ำส้ม เมื่อก่อนเหมือนกินน้ำส้มนี่จะเป็นอะไรที่เป็นกิจวัตร กินอาหารเช้า หมัว แม่เรียกแม่อย่าเลยลูกฉัน แล้วคราวนี้หลังจากนั้นมาก็เหมือนทำนองว่า พอเรากินแล้ว เหมือนแต่ก่อนเนาะ คือเหมือนบังคับไปในตัวนะ ว่าเราต้องดื่มน้ำส้มเพื่อสุขภาพเรา เพื่อสามีเรา เพื่อเรา ตอนนี้เหมือนปะ อ่า เขาเรียกว่าอะไร ปล่อยปละละเลย แต่เดี๋ยวอีก อีกสักหน่อยก็คงจะกลับมากินได้อะเนาะ แต่ตอนนี้ก็ขอกินไปอย่างนี้ก่อน อะไรที่พอจะกินได้และกินลงคอก็กินไปก่อนเนาะ ก็คือวันนี้จะมีอะไรมาเล่าให้ฟังก็คือ เล่าถึงวันงานศพที่เราทำไปเนาะ ว่าต้องทำยังไงบ้าง ทำอะไรบ้าง เนาะ เดี๋ยวเล่าให้ฟังนะ พอไปเยี่ยมสามีแล้วสามีเราตาย ตายแน่ๆ ตายแล้ว อะไรเงี้ย ตายแน่ๆ ตายแล้ว เราก็ไปเยี่ยมคืนที่ เอ่อ ครั้งที่หนึ่ง คืนที่หนึ่ง คืนแรกเลย เราก็ไปเยี่ยม ครั้งที่สอง ครั้งที่ ครั้งที่สาม ภายใน ครั้งที่สาม ภายใน สามสี่ วัน เขาต้องถามแล้ว ถามเราว่า ตอนนี้คุณคุยกับเบแมนหรือยัง เบแมนก็คือคนเชิญศพ หรือคนนำศพ หรือคน บ้านเราเรียก เรียกนำศพนั่นแหละ พวกสัปเหร่ออะไรเงี้ย อืม บ้านเราก็จะเรียกแบบนั้น เอ่อ หลังจากนั้นเราก็บอกว่า อ่า พอหลังจาก สองสาม วันปั๊บ เราก็ต้องหาแล้ว ว่าใครจะเป็น เอ่อ สัปเหร่อ สัปเหร่อให้สามีเรา เพราะว่าหนึ่ง สัปเหร่อจะทำหน้าที่ติดต่อเรื่องเอกสารทั้งหมดเลย ใบตาย เขาจะรู้เลย ทะเบียนสมรสเรา เขาจะเห็นเขาจะไปต่อที่อำเภอ อ่า แล้วเขา จะเป็นคนติดต่อว่าเขาจะทำอะไรยังไง ทำหน้าที่อะไร อันเนี้ยเหมือน เหมือนขั้นตอนของการทำงานของพวกเขาและของพวกเรา เราต้องทำ เราต้องทำตามแบบเขา ถ้าไม่มีคนเชิญศพ เราก็ไม่เอา เราก็ไม่สามารถเอาศพออกจาก ออกจากโรงพยาบาลได้ พอหลังจากนั้นเราก็บอกเอ่อที่โรงพยาบาลว่าสามีเราอยู่ในในโรงพยาบาลอยู่อยู่ห้องเย็นหนึ่งสัปดาห์แรกอยู่ในห้องเย็น ห้องเย็นแล้วเวลาเราไปเยี่ยมเขาก็จะเตรียมศพออกมาให้เราเลยนะเตรียมศพออกมาวางแบบเรียบร้อยห่มพงห่มผ้าเรียบร้อยมากเรียบร้อยเรียบร้อยจริงๆเรียบร้อยผ้าไม่กระดิกปานโรงแรมอะผ้าไม่กระดิกปานโรงแรมอะศพที่สามีที่นอนอยู่ในโรงพยาบาลโรงห้องเย็นอืมเราก็ไปเยี่ยมปกติไปเยี่ยมเขาเราไปเยี่ยมได้สี่ครั้งสัปดาห์แรกสัปดาห์หลังเขาไม่ให้เราเยี่ยมแล้วนะเพราะว่าหนึ่งสีนงสีหน้าเขาต้องเปลี่ยนเพราะว่าช่วงขณะวันที่สี่วันที่ห้าที่เราไปอ่ะมือเอ่อเราไปวันวันศุกร์วันศุกร์นี่ก็คือห้าคืนแล้วนะวันศุกร์นี่คือห้าคืนแล้วนะมือเริ่มเขียวแล้วมือเริ่มเขียวแต่หน้ายังหน้ายังเป็นหน้าแบบพวกเราเรานี่เลยหน้ายังอย่างนี้อย่างนี้อยู่เลยแต่ตัวทุกอย่างแข็งหมดเออแต่หน้านี่จะยังยังอ่านิ่มๆอ่ะเนาะนิ่มๆอืมเราก็ไปจับเราก็ไปร้องเพลงให้เขาฟังเราก็บอกว่าเพื่อนๆ YouTube ทุกคนรักเธอนะถึงแม้บางครั้งเขาอาจจะน้อยใจว่าเราอะทำงานเอ่อทำทำช่อง YouTube จนไม่มีเวลาให้เขานู่นนี่นั่นแต่เราก็จะบอกเพื่อนเรารักเธอนะเพื่อนจากแอฟริการักเธอนะเพื่อนจากเบลเยียมรักเธอนะเพื่อนจากเอ่อเมืองไทยรักเธอนะเพื่อนๆทุกคนใน YouTube รักเธอนะเขาจะน้อยใจช่วงนั้นว่าเธอไม่มีเวลาเลยก็จริงหนูไม่มีเวลาที่จะไปออกกำลังกายอะไรกับเขาเลยหลังจากนั้นมาเราก็เอ่อพอพอเราหนึ่งสัปดาห์ปั๊บเราไม่มีสิทธิ์เยี่ยมแล้วเราก็จะมาคุยในหนึ่งสัปดาห์นั้นในหนึ่งสัปดาห์แรกเราก็จะมาคุยกับคนเชิญศพสัปเหร่อแล้วเราก็พอหลังจากสัปเหร่อปั๊บรู้แล้วเราเจาะจงแล้วว่าสัปเหร่อคนนี้นะโอเคเราก็เอ่อจะต้องคุยกับบาทหลวงเราก็นัดวันต้องนัดวันนะถ้าไม่นัดวันไม่ได้เจอนะคุยกับบาทหลวงคุยกับบาทหลวงปั๊บบาทหลวงก็จะมาถามเราว่าในงานศพเธอต้องการอะไรบ้างเธออยากได้แบบไหนบ้างหนึ่งในงานศพเราระบุไปสี่เพลงที่จะร้องให้เขาฟังไหมเพลงตั้งแต่ตอนเกิดตอนตื่นคือเกิดเกิดมาแล้วเป็นยังไงในเนื้อเพลงของเขานะเกิดมาแล้วเป็นยังไงตายไปแล้วเป็นยังไงนู่นนี่นั่นแล้วก็มีความสุขไหมนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยเธอจะเห็นแสงสว่างเขาก็ร้องไปไอเราอะร้องไม่เป็นแต่เราก็นั่งฟังและอย่างที่เห็นวิดีโอคลิปคลิปวันที่เรายกร่างสามีนะนั่นก็คืออีกหนึ่งอ่ะหลังจากนั้นปั๊บเราก็จองจองอ่าจองเพลงจองเพลงแล้วบาทหลวงเขาก็จะมาถามว่าเราจะพูดพูดพูดอะไรถึงเขาถึงเขาบ้างเราก็พูดไปเราก็บอกไปบาทหลวงเขาก็จะอ่านนะให้เราในโบสถ์นะเนาะอ่านให้เราในโบสถ์นั่นแหละพอถึงวันวันที่ยี่สิบแปดพอถึงวันที่ยี่สิบแปดพอถึงวันที่ยี่สิบแปด
ตาของกัน
เราก็ไปเตรียมดอกไม้ที่เป็นแถว แล้วเราก็เตรียมรับแขก แขกจะมาสิบ อ่า เที่ยงครึ่ง แต่เราไปอ่ะ เราไปตั้งแต่สิบเอ็ดโมง สิบเอ็ดโมงเราก็ไปแล้วก็ไปทำในพิธีน่ะ ก็จะมีเรามีลูก มีลูกเขา ลูกเขาแล้วก็เพื่อนๆจะมาช่วงสิบเอ็ดโมงครึ่งกว่าๆ เพื่อนก็พากันมาแล้ว เที่ยง เที่ยงก็มีคนมาแล้ว เริ่มมาแล้ว โบสถ์นั้นเข้าได้ เข้าได้หกร้อยกว่าคนนะ แต่มันเป็นช่วงวิบวับก็เลยเข้าได้แค่หนึ่งร้อยคน วันนั้นมาเยอะนะ มาร้อยกว่าคนน่ะ ร้อย ร้อยกว่าแหละ แต่ก็นั่งห่างๆกันนะ แกจะ คนอ่ะ คนดูแลรักษาโบสถ์เขาก็จะบอกว่าให้นั่งยังไงยังไงยังไง เขาก็จะบอกเรา เราไม่ ไม่สามารถไป ไป ไประบุใครได้ แต่คนไหนมาโซนไหนอย่างนั้น พอหลังจากนั้นปั๊บ ก็แขกมาเต็ม พอแขกมาเต็มบาทหลวงก็จะบอก บาทหลวงเขาก็จะมองเราแล้ว เที่ยง เที่ยงครึ่งเป๊ะ เขาก็จะเปิดเลยนะ เปิดเสียงดนตรี ทุกคนจะนั่งเงียบปั๊ด พอนั่งเงียบปั๊ด เราก็เอาแล้ว นั่งเงียบปั๊ด เราก็นั่ง แต่ แต่เราเนี่ยซิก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 ตลอดเวลา เราจะนั่งแถวหน้า ญาติพี่น้องนั่งแถวหน้า เพื่อนๆจะนั่งข้างหลังไป ร้องเพลงสองเพลงก่อน พอร้องสองเพลงเขาก็จะมาอ่านบทความเกี่ยวกับคน คน อ่า สามีเราที่เสียชีวิต แล้วก็ไปร้องอีกหนึ่งเพลง แล้วก็มาอ่านบทความ แล้วก็ไปร้องอีกหนึ่งเพลง แล้วก็อ่านบทความ คราวนี้ พอเขาบอกให้ลุกขึ้นยืน มีลุกขึ้นยืนไว้อะไรนู่นนี่นั่น เราก็ลุกขึ้นยืนตกเลย แล้วเขาบอกว่าให้ยืนไปเดินไปที่ศพ เราก็ว่า เอ้า ทำอะไรอ่ะ เราก็ไม่รู้เนาะ ทำอะไร สุดท้ายเขาให้หามศพนะ หามศพแฟนอ่ะ จากในโบสถ์ออกไปข้างนอก ข้างซ้ายก็จะมีเราเดินนำหน้า เราพี่สาวแฟน แล้วก็ลูกของเพื่อน เอ่อ เพื่อนของลูก และอีกข้างหนึ่งข้างขวาก็จะเป็นเพื่อนของลูก แล้วก็น่าจะมี เราจำ เรา คือเราไม่ได้ดูว่ามีใครบ้าง แต่รู้ว่าลูกคนสุดท้าย ลูกคนอยู่หัวคนสุดท้าย อืม เพราะว่าลูกก็บอกว่าลูกชายแฟน ครั้งนี้มันหนักนะ เธอไปอยู่ข้างหน้าหน้า ข้างหน้าก็หนัก ศพหนักมาก อืม ครั้งแรกในชีวิตหามศพ ครั้งแรกในชีวิตหามศพ หนักมาก กว่าจะเดิน แล้วเดินอะ เวลาเดินมันหกคนอะเนาะ หามแล้วก็เดินออกไปอะ หนักมาก มันไม่มีรถวางเหมือนบ้านเรานะ ไม่มีรถวางแล้วก็ลุนไปไม่ใช่นะ ยกหกคน หนักมาก อืม อะไร พอหกคนหนักมาก พอไปถึงข้างหน้า เราก็ล่ำลาเป็นปกตินะเนาะ ล่ำลาก็ นะ ก็ ความโศกเศร้าเนาะ เกิดแก่เจ็บตาย ก็สองสัปดาห์จะเข้าสามสัปดาห์แล้ว ต่อไปขั้นตอนต่อไปก็คือการดำเนินการเรื่องเอกสารเรื่องที่พักของที่นี่หลายอย่างมาก สามีทำไว้หลายอย่างมากที่เราต้องดำเนินการหลังจากนี้ไป ก็ติดตามกันตอนต่อไปเนาะว่าจะเป็นยังไง เอ่อ ดอกไม้ในวันงานวันนั้นเราก็มาไว้หลังบ้านนะเราก็ยังจุดเทียนให้เขาตั้งแต่วันนั้นยันวันนี้จุดเทียนให้เขาตลอด ให้แสงสว่างอยู่กับเขาตลอด เดี๋ยวจะมาเล่าต่อต่อไปเนาะว่าเมื่อไหร่เราจะได้กระดูกกระดูกสามีเรายังไม่ได้ทันทีนะเราต้องรอก่อนเนาะเราต้องรอก่อนว่าเมื่อไหร่เราจะได้เดี๋ยวน้องโมนามาเล่าให้ฟังเนาะว่าเมื่อไหร่เราจะได้กระดูกสามีตอนตอนนี้น้องโมนาก็ยังไม่ได้ทำงาน งานก็ยังไม่ได้ทำสัปดาห์ที่สามแล้ว สัปดาห์ที่สามแล้วยังไม่ได้ทำแต่เพื่อนๆก็ยังมีเวียนเข้ามาเยี่ยมเพื่อนๆบ้านก็ยังเวียนเข้ามาช่วยเพราะว่าเอกสารหลายอย่างที่เราไม่รู้เราไม่รู้เลย นั่นแหละก็เป็นอีกอันนึงที่ ต้องเรียนรู้กันต่อไปโอเคยังไงวันนี้น้องโมนาก็ขอขอบคุณที่มาฟังเรื่องงานศพ ต้องจองงานศพต้องจองอ่ะคนเชิญศพ ต้องคุยกับบาทหลวง ต้องอ่ะระบุเพลง ต้องอ่า เขียนเนื้อความเข้าหาคนอ่ะผู้เสียชีวิตอืมพอหลังจากนี้ ก็จะเป็นค่าใช้จ่ายจ้ะเดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟังเนาะว่าค่าใช้จ่ายมีอะไรบ้างรอดูน้องโมนาต่อไปแล้วอยู่คนเดียวห้องแบบนี้อยู่กับพี่มูเลอร์อยู่กับน้องมูเลอร์ ทุกอย่างค่าใช้จ่ายทั้งหมด จากเคยมีคุณสามีหารคุณสามีจ่ายตอนนี้มาเป็นคุณ เมียฝรั่งเดนมาร์กสะใภ้เดนมาร์กจ่ายแล้วจ้าคอยดูกันต่อไปว่าจะอยู่ หรือจะ เป็นอย่างไรโอเคยังไงวันนี้น้องโมนาก็ขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้องทุกคนที่เข้ามาฟังน้องโมนาพูดเนาะขอขอบคุณมากๆอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามน้องโมนานะคะอาจจะเป็นช่องน้อยๆยังไม่ได้เปิดตัวอะไรมากมายแต่น้องโมนาจะพยายาม ทำให้ดีที่สุด ในชีวิตของน้องโมนาเนาะ เรื่องสามีและก็เรื่องปัจจุบันที่เราต้องเดินต่อเนาะเราต้องเดินต่อค่ะเพราะว่าคนข้างหลังเรายังรอเราอยู่ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ กดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจน้องโมนาด้วยเด้อขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ